สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะหลังเลขลาวพัฒนาออกครับ ศูนย์ สี่ แปด ห้า ศูนย์ ครับผม ครับนำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปครับเพื่อเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผมแต่ละเซียนแต่ละท่าน เพิ่นเข่าจังใดครับพี่น้องเนาะก็มีหลายเซียนอยู่ครับพี่น้อง แตกบนแตกล่างครับผม ครับพ่อชนิน พ่อแสวงครับผมพ่อแสวงกับสองงวดติดแล้วเด้อครับผมสองงวดติดแล้วครับแล้วก็ในส่วนของอาจารย์เอกับเขาตรงๆสี่แปดครับ เด่นเดินดีพ่อลาดพร้าวกับกอดข้อกันมากครับพี่น้องเนาะเด็กพ่อลาดพร้าวครับผม ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ เด่นเดินดีเพิ่นกับ เดินดีครับพี่น้องไม่หลุดแต่ว่า งวดนี้ ไปคนละทางครับผมครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะมาสรุปให้พี่น้องซี่ เป็นข้อมูลตามต่อครับผม ครับวันจันทร์เพิ่นนะครับพี่น้องบ้านนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้าครับ กรกฎาคมหกสิบเจ็ด เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางสุดสรุปนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามา รับชมรับฟังครับเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวย ไปเบิ้งชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อกันใน หมวดหนากันเลยครับครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับผมเดินดีต่อเนื่องครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ในท่านก็ เริ่มรู้จักซื้อพ่อแล้วครับผมพ่อลาดพร้าวครับผม ครับ งวดนี้กอดข้อกันอีกแล้วครับผม น่าจะเว้นไปบ่กอดข้อกันงวดเดียวครับผม ครับ งวดใดที่บ่ประกบคู่ครับพี่น้องมักจะกอดข้อกันบ่รู้ว่าเป็นจังใดครับผมครับ นี่ก็ สูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหกสูตรที่สองได้เจ็ดกับศูนย์ ครับกอดข้อกันก็คือห้าศูนย์นี่แหละครับพี่น้องพ่อลาดพร้าว ครับ สุดยอดเลขเด่นบนล่างครับผม พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยไม่ผิดหวังครับผมครับ บางท่านเพิ่นก็ เอาสองสูตรนี่แหละครับผมประกบคู่กันครับ พ่อแสวงครับผม พ่อแสวงครับ เด่นเด่นบนเพิ่นมีศูนย์ สอง สี่ แปดครับผม สี่ แปดนี่คือกอดข้อกัน แล้วก็มีสองตัวบนกันล่างครับผม งวดนี้เลขเพิ่นลงล่างนะครับผม ก็คือศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นี่แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่น อ่า เด่น ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ในส่วนเลขไหลกับมาศูนย์ครับผม เลขไหลกับมาศูนย์ เลขไหลนี่ก็เดินดีครับผม ครับ พ่อแสวงครับมาสองงวดครับผม เข้าล่างงวดวังหันสองสี่อ่าเข้าบนงวดวังหันสองสี่แล้วก็มาเข้าล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง พ่อชนินครับ ลงล่างนี่คืองวดที่สามนะครับผม เลขบนเพิ่นลงล่าง ครับแต่ว่าเพิ่นเน้นถือตัวมากเลยครับพี่น้องเพิ่นว่า ศูนย์ห้านี่ครับขีดเส้นใต้หนักๆเลย แล้วก็ สองสี่แปดครับผมเลขอาที่เพิ่นดึงออกมาจากเลขชุดสามตัว ตรงโต๊ดครับ เด่นก็เข้าทั้งแปดทั้งศูนย์แหละครับผม แล้วในส่วนเลข ชุดเต็มสามตัวตรงโต๊ดกับเข้าที่ศูนย์แปดสี่ครับผมศูนย์แปดสี่ ครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องพ่อชนินแต้มสองตัวบนล่างเข้าที่ห้าครับผมเข้าห้าศูนย์เข้าที่ห้าแต้มรวม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ เดินดีต่อเนื่องครับผม งวดนี้เข้าที่แปดครับผมเพิ่นให้เด่นเจ็ดแปดเก้าเข้าที่แปด ครับ มาประกบคู่กับพ่อลาดพร้าวครับผมหลังจากที่เดินดีประมาณสี่งวดติดครับงวดนี้ไปค้นละทางครับผม เด่นเดินดีขึ้นบน พ่อลาดพร้าวลงล่างครับ สองสูตรนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างได้ครับพี่น้องครับผมไม่ได้แยก เนี่ยครับผม งวดนี้ประกบคู่ไม่มาครับ แต่ว่าตัวเด่นเพิ่นก็ เด่นเดินดีเข่าครับผมเข้าที่แปดพ่อลาดพร้าว เข้าทั้งบนทั้งล่างกอดข้อกัน ครับอ่าเข้าเข้าล่างครับผมกอดข้อกัน อาจารย์เอครับเด่นบนล่างหนึ่งกับสี่เข้าที่สี่ ชุดประกบคู่เข้าสี่แปดตรงๆครับ สี่แปดตรงๆ คนภูเขาครับพี่น้อง บนล่างก็คือศูนย์กับหนึ่งเข้าที่ศูนย์แล้วก็ชุดประกบคู่ครับพี่น้องเนาะเฉียดไปศูนย์หก มาเข่าเลขติดบนล่างครับผม ครับเสียดายอาจารย์บริประกบศูนย์หาครับผม เพิ่นประกบศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดครับ อาเลขสองศูนย์นี่ครับมานำกันดีได้ครับพี่น้องครับผมช่วงหนึ่งนี่ สามสี่งวดติดครับผม งวดนี้เข้าที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับผมถ้าเอาสองชุดประกบกัน อาจารย์โกยครับผมเปิดตัวมาครับผม งวดแรกครับพี่น้องเนาะไปเข้าสูตรแรกได้ครับพี่น้องสูตรเด่น เก้าศูนย์หนึ่งเข้าที่ศูนย์ครับเข้าที่ศูนย์ กบคู่ครับพี่น้องเนาะเสียดายเก้าศูนย์ ครับ อาจารย์โกยเพิ่นก็มีเลขไทยนำ ครับ เดี๋ยวไป ชมกันที่เก่ามาเชียร์ได้ครับผมอาจารย์โกยครับ อาจารย์ผู้ วิ่งลูดบนล่างสี่กับหกเข้าที่สี่ครับผม ครับประกบคู่เฉียดไปครับพี่น้อง สี่เจ็ดสี่เก้าครับผมขามสี่แปดครับ อาจารย์ผู้ เจ๊ปูงวดนี้หลุดแล้วครับผมหลังจากที่เดินดีมาประมาณ สี่งวดครับพี่น้องเนาะสี่งวดติด ครับแล้วก็มา งวดนี้เข้าตาสูตรที่สองครับผมเด่นเข้าที่ห้าครับ ตัวนี้หลุดไปแต้มหนึ่งครับผมหนึ่งห้าครับ นี่แหละครับพี่น้องเอามา สรุป เป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ วันที่ ยี่สิบเก้าพุ่นละครับผมวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับ มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ เป็นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ หรือว่าจะเป็นเลขพ่อลาดพร้าวนี่แหละครับพี่น้องพ่อลาดพร้าว ครับสำหรับเส้นใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวน้ำเชียร์พารวยก็จะนำเสนอแบบต้องงวดครับพี่น้อง ครับรอรับชมรับฟังกันเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับผมยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ดตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องเส้นใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวน้ำเชียร์พารวยก็จะ ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี แบบต่องวดเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนครับผม ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องกับแนวทางตัวเลข จากน้ำเชียร์พารวยครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ